มื้อนี้จะพาทุกคนเลาะตลาดนัดไทยลาวอยู่อำเภอธาตุพนม ตลาดเขาเจ้าจะเปิดทุกๆวันจันทร์และก็วันพฤหัสเด้อทุกคน เวลาที่ข่อยข้ามไปซื้อของปลูกก็จะข้ามไปอยู่ตลาดนี่แหละทุกคน เพราะว่าเฮาบ่จำเป็นต้องมีพาสปอร์ต เฮาก็สามารถข้ามมาได้เลย คนแถวบ้านเขาเจ้าก็จะนิยมมาขายเครื่องอยู่บ่อนนี่แหละทุกคน อาหารแถวบ้านเฮาก็คือหลายแฮงขนาดเลยทุกคน จะเป็นอาหารตามฤดูกาลเลย เห็นทุกอย่างแล้วก็เป็นตาออนซอนแฮงขนาดเลยทุกคน ไผที่เคยมาเที่ยวงานธาตุพนมก็จะข้ามอยู่บ่อนหั้นแหละทุกคน เขาเจ้าจะเปิดให้ข้ามทุกๆวันจันทร์และก็วันพฤหัสเด้อ ไผอยากข้ามมาหลิ้นแล้วก็ข้ามมาเบิ่งก็สามารถข้ามได้เลยทุกคน บ่จำเป็นต้องมีพาสปอร์ตก็ได้ คือข่อยมาสวยแฮงแล้วทุกคน คนก็จะเป็นสีบางๆแหน่หน่อยหนึ่ง และของขายก็จะบ่ค่อยหลายปานใด ถ้าเฮามาสวยของก็จะเริ่มเบิดแล้วทุกคน เขาเจ้าจะเริ่มเปิดขายตั้งแต่ประมาณ 4-5 โมงพู้นแหละทุกคน ตอนสวยๆประมาณ 11-12 โมงคนก็เริ่มเบิดแล้ว ของอยู่ของกินแบบอาหารตามธรรมชาติบ้านเฮานี่ก็คือหลายแฮงเลยทุกคน พวกปลาน้ำของนี่ก็คือมีตลอดเลย อาหารการกินก็คืออุดมสมบูรณ์แฮงขนาดเลยทุกคน เห็นหน่อไม้ใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็คืออยากกินแกงเนาะทุกคน คือของกินของขายนี่หลายแฮงขนาดเลย มีทั้งของกินบ้านเฮาและก็ของกินบ้านเพิ่นนำเลยทุกคน ตลาดเพิ่นจะบ่ได้เปิดทุกมื้อเด้อทุกคน เพราะว่ามันเป็นตลาดนัด เพิ่นก็คือจะเปิดทุกๆวันจันทร์และก็วันพฤหัสเลย ถ้าบ่อยากเลาะตลาดนัดแบบนี้ก็มีโลตัสให้เลาะคือกันเด้อทุกคน เฮาก็จ้างสามล้อขึ้นไปเลาะโลตัสก็ได้คือกัน ทุกคนเบิ่งแหม ลูกฮวกหั้นนะ เป็นตาสะออนแฮงขนาดเลย พวกอาหารทะเลนี่ก็ถ้าเทียบใส่บ้านเฮานี่ก็ถูกกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่ทุกคน นอกจากของอยู่ของกินแล้ว โซนปลูกต้นไม้ก็มีคือกันเด้อ สำหรับไผที่สนใจอยากได้ต้นไม้ก็มีคือกันทุกคน จะมีต้นไม้ทุกสายพันธุ์ และเพิ่นก็จะมาวางขายแบบนี้เลยแหละ